ดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับน้องไก่แลนกินโกนะครับหรือว่าน้องไก่ปุ๋ยตราไม้เอกนั่นเอง
อืม
วันนี้พามาชมสวนลูกค้าครับคุณพ่อชื่ออะไรครับผม
อ่า ชื่อประสานหรือ
พอประสาน
หรือปานหรือพี่ปานอืม
พี่ปานก็ได้นะครับ
โอเคโอเค
บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับพ่อที่นี่
อันนี้บ้านเลขที่ สามสิบหมู่เจ็ด
วังจะอ้ายใช่ไหมฮะบ้านวังจะอ้ายเลย
ใช่ ใช่ บ้านบางจะอ้าย
บางจะอ้ายนะครับอันนี้คุณพ่อก็ใช้กับทุเรียนใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช้ทุเรียน
อ่านี่นะครับเป็นไงบ้างครับคุณพ่อผลปรากฏแล้ว
โอ้ก็ได้ผลพอสมควรอ่ะนะ
ได้ผลพอสมควรเลยการทอดยอดเป็นไงบ้างครับ
อืม ครับผม ก็ต่อยอดดีแต่คือเราเพิ่งเริ่มใช้อ่ะ เราก็ยังวัดประเมินผลยังชัดเจนไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ก็มากกว่าหกสิบเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ได้ใช้ได้หกสิบเปอร์เซ็นต์โอเคแล้ว
ครับก็คือการทอดยอดดี
ใช่
ใบยาวดีไหมพ่อ
ใบใหญ่ ใบยาวใบหนา
ใบใหญ่ใบยาวใบหน้าเลย
เออ ใบดำดีอ่ะ
ใบดำดีเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้สำหรับท่านอื่นๆในละแวกที่ยังไม่เคยใช้อยากให้ลองใช้ไหมคุณพ่อ
ก็โอเคก็อยากให้เขาใช้เหมือนกันแหละทีนี้ว่าคนน่ะถ้าเขาไม่เห็นเขาก็ไม่เขาก็ไม่ใช้อ่ะ
อืมต้องให้เขาเห็นด้วยเนาะ
เขาก็ต้อง ต้องให้เขาเห็นผลงานเออเห็นว่า
ครับ
เออสวนนี้ใช้ดี เนี่ยที่ใช้เพราะเห็น
ครับ
อ่าธนดลเขาไปใช้ใส่มังคุด
อ๋อพ่อธนดลใช้อยู่
สวนใหญ่ เขาใช้อยู่เราก็เลยเออ
อ๋อก็เลยเปิดใจลองนะครับถ้าไม่เห็นแปลงนู้นก็ไม่ได้ลองเหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง
นะครับ อันนี้ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็แวะดูได้
ครับ
นะฮะอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูทุเรียนเลย
อ่า ไม่ลองไม่รู้
นะครับ อ่าไม่ลองไม่รู้นะฮะ
อืม
นี่นะครับ อันนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับพ่อ
อันนี้น่าจะ ใกล้ๆหนึ่งปีแล้ว
อันนี้เกือบปีแล้วนะครับเกือบควบแล้ว
อ่าน่าน่าเกือบปีแล้ว
นะฮะก็
เพราะตอนนี้มันตอนนี้ปีก็สามเดือนอ่ะ
ได้สามเมตรอยู่ อ๋อตอนนั้นปีก็สามเดือน
อ่า ปีก็สามเดือนมีสี่ต้น
อันนี้เกือบปี
อันนี้น่า
อันนี้ก็ชุดเดียวกันใช่ไหมครับ
อ่า ใช่ อันนั้นก็ปีก็สามเดือนเหมือนกัน
นี่เกือบสามเมตรแล้วเนาะพ่อเนาะ
อ่า
พุ่งดีพุ่มได้เนาะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ปี ตอนนี้ปลูกที่ปลูกทีหลังมาแซม
อ๋อมีแซมด้วย
ลำต้นมันก็ไม่รัดใช่อ่า
อันนี้ก็ปลูกใหม่เนาะพ่อเนาะ
อ่า ปลูกใหม่ อันนั้นก็ได้ น่าจะปลูกแปดเดือนได้แปด
เจ็ดแปดเดือนครับผมครับ
เก้าเดือน แปลงแปลงข้างล่างเนี่ยเพิ่งได้หกเดือนเพิ่งปลูกมาตอนปีใหม่
อ๋ออันนี้ลองกองใช่ไหมพ่อ
อ๋อลองกองนี่มันเป็นของเก่า
อันนี้เก้าแก่เลย <laughs> นะครับอ่านี่นะฮะก็ใช้จริงนะครับก็สามารถแวะมาติดตามสวนได้นะครับที่บางจะอ้าย นะฮะ